เคล็ดไม่ลับวิธีเก็บผักชีต้นหอมให้ใช้ได้นานๆ และยังสดใหม่อยู่เสมอค่ะ เชื่อว่าคุณแม่บ้านทั้งหลายเคยมีปัญหาเรื่องการเก็บผักชี พอจะเอาออกมาใช้แล้วเน่า หรือบางครั้งก็ซื้อมาเพื่อใช้รากผักชีนำมาทำอาหาร ส่วนต้นและใบก็อยากเก็บไว้ใช้ภายหลัง วันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับมาฝาก ลงมือกันเลยค่ะวิธีเก็บผักชีต้นหอมให้ใช้ได้นานๆ 1. นำขวดน้ำออกมาตัดเป็น2ส่วน สิ่งสำคัญคือต้องเทน้ำออกให้หมด ภายในขวดน้ำต้องแห้งสนิทค่ะ 2. ผักชีหรือต้นหอม ล้างและผึ่งให้แห้ง นำมาใส่ในขวดตามรูปค่ะ 3. นำฝามาประกบกัน ปิดฝาขวดให้เรียบร้อย หมายเหตุ หากไม่มีขวดสามารถใช้กล่องพลาสติกทดแทนได้เช่นกัน แต่ต้องปิดฝาให้แน่นค่ะ แค่นี้เราก็สามารถเก็บผักสดๆ ให้สดยิ่งขึ้นได้อย่างง่ายๆแล้วล่ะค่ะ ข้อดีคือผักไม่เสียเร็ว ไม่ช้ำ นำมาทำอาหารอย่างอร่อย สดอยู่แน่นอนที่สำคัญเก็บดีๆ อยู่ได้นาน 10-15 วันเลยล่ะค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ